สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบหกค่ะ วันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดค่ะ ช่วยเขาก่อนพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวไว้ ช่วยเขาก่อน แม่ใหญ่ใหม่ติดข้าวเหนียวค่ะ ติดข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้ามันบ่อยู่ท้องจักกะมันไปใส่มันกิน กินแล้วมันหิวบ่อยค่ะพี่น้องเมื่อวานนี่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่การไส้อันเราโพสต์มา อันลูกสาวละลูกสาวเรามีสองคนว่าซั่นน้องวันใหม่กับอันน้องอุ๋งอิง พี่อุ๋งอิงก็ไป พี่พี่อุ๋งอิงก็ไปถ่ายหนังค่ะ ตอนนี้อุ๋งอิงกับทีมพ่อโจนะคะพ่อนนท์แม่บีนะคะ แล้วก็โอ้หลายผู้หลายคนกับพ่ออาชิตะพ่อลุงนะคะ ไปถ่ายหนังเอ่อหอบฝันค่ะ ไปถ่ายหนังหอบฝัน แต่เป็นเป็นหนังที่ว่าเฮ็ดขึ้นอ่าในกลุ่มปิดค่ะ พี่น้องในกลุ่มปิดบ่ได้บ่ได้ฉายทั่วไปนะคะ เป็นชีวิตจริงของอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะ ก็จะเริ่มต้นก็จะมีพ่อไก่ที่ว่าอีหลาน้อยเมื่อฉากเมื่อวานอีหลาน้อยใส่ชุดนักเรียน ใส่ชุดนักเรียนไปไปไปถ่ายอยู่ตลาดตลาดโกสุมว่าซั่นพี่น้อง ไปถ่ายกัน โอ้ยอันตาฮักพี่น้องตาฮักอีหลาน้อยถ่ายอันนั้นบัดที่นี่อันต้าวอ้วงเพิ่นโทรมาเด้ต้าวอ้วงเพิ่นโทรมาโอ้ยตลกเฮ็ดให้เขาอันนั้น อันพ่อการก็ว่าอันลูกสาวเพิ่นโทรมาอ้างว่าซั่นสงสัยโทรมาอ้างว่าเพิ่นสวยนะเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่น้องวันใหม่กำลังแต่งตัวก็เลยก็เลยโทรมามาหา อืม อันหาพี่อุงอิงแม่บีโอ้ยพักกันหัวขวัญโลโลอันผู้เอื้อยก็เลยตั้ง ตั้งให้ตั้งชื่อเกาหลีให้ชื่ออย่างเนาะอย่างก็ จนหึนกุยกุยจนหึน ชื่อเกาหลีกุยจนหึนว่าซั่นว่าโอ้ยเป็นตาตลกพี่น้อง หันได้หันได้เว้านำกันละหัวซั่นแหล้ว เพิ่นอ้อนอัน เพิ่นอ้อนแม่เพิ่นอยู่อ้อนอ้อนแม่น้อย น้องวันใหม่อ้อนว่า อัน บ่มีบ่มีแม่น้อยอันบ่ได้กินหยังเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง อืมน้องน้องวันใหม่เลาก็ตาฮักเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นไปถ่ายแบบถ่ายแบบ อันพรีเซนเตอร์ค่ะอันขายหัวอาหารแมวว่าซั่น อันพอการก็ว่าขายหัวอาหารหมา ขายหัวอาหารแมวนะคะ อืมมื้อนี้สิแกงนี่ค่ะ วันนี้จะแกงหัวปลี หัวปลีในสวนเฮาค่ะพี่น้อง แกงหัวปลีใส่นี่ค่ะใส่ปลาดุกนะคะ ซื้อปลาดุกมาสิแกง ได้ได้ต้นหอมผักชีลาวผักอีตูจักว่าเขาใส่หยังเด้ นะคะ อันนี้ส้มปลาน้อยเห็น เห็นบักเขือเหลืองอยู่หลังบ้านก็เลยเอาส้มปลาน้อยมาแต่แม่ยายใหม่จะกินสุกค่ะก็ จะทำกินสุกเดี๋ยวใส่แล้วก็จะ ใส่ถ้วยแล้วก็นึ่งค่ะ นึ่งส้มปลาน้อย เดี๋ยวเขาหั่นตะหั่นตะไคร้เพิ่ม เอาตะไคร้หั่นเพิ่มแล้วก็ใส่ มะเขือเหลืองกินกับมะเขือเหลืองใส่ โอเคพอได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตำพริกแกงนะคะ สุกแล้ววะ อันนี้เรานึ่ง นี่ค่ะ หนึ่งหนึ่งส้มปลาน้อย อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยส้มปลาน้อย เดี๋ยวเราจะแกงหัวปลีค่ะทุกคน เขาสิแกงหัวปลี นะคะ เราจะแกงหัวปลีน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือค่ะ เอาเกลือใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ เกลือใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ บีบมะนาวใส่หนึ่งลูกค่ะ เม็ดมันเยอะ
พ่อไปทุ่งนาก่อนนะ
จ้า
หกโมงถึงจะกลับ
ค่ะ
ห้าโมงถึงจะกลับ
โอเค พ่อบ้านออกไปทุ่งนาจากสมงกันเด้อว่าสั่นพอดีละ แล้วกลับมาก็ได้กินแกงหัวปลีพอดี แกงหัวปลีเช้า อันนี้เราใส่มะนาวลงไปเพื่อไม่ให้มันดำนะคะทุกคน เพื่อบ่ให้มันดำ ความเปรี้ยว ความเปรี้ยวก็จะทำให้แบบหัวปลีมันขาวจั๊วะสวยน่ากินนะคะ มันมียาง เราจะแกะเอาแต่ไส้ในที่มันขาวๆนะคะ ถ้ามันเป็นสีชมพูแบบนี้ก็แสดงว่ายังแก่อยู่ เราก็จะแกะเอาขาวๆข้างในค่ะ แช่น้ำมะนาวน้ำเกลือไว้นี่ก่อนนะคะ